สวัสดีครับ ผมคนเดิมครับช่างวิทย์ตัดผมลับคมปัตตาเลี่ยนครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง สำหรับ ลูกค้าที่ได้ฟันเฟดนะครับ ที่สั่งซื้อฟันเฟดกับฟันตัดจากผมไปนะครับ บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็คุยกันได้แล้วครับเราคุยกันดีๆเขาก็คุยกันรู้เรื่องครับ ผมก็บอกไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหาอะไรแต่ พูดถึงคนที่สั่งซื้อไป ที่ยังไม่เข้าใจนะครับ และสำหรับคนที่กำลังจะสั่งซื้อนะครับ ผมก็จะ บอกไว้ในคลิปนี้ก่อนนะครับว่า บางคนก็จะบอกว่าส่วนใหญ่ที่ได้รับ คำถามมานะครับ ก็คือน็อตนะครับทำไมมันตัวเล็กนะครับ ว่าผมส่งผิดหรือเปล่านะครับ น็อตไม่ได้ตัวเล็กครับ บางคนบอกว่าน็อตตัวใหญ่ไปนะครับ แต่ที่จริงไม่นะครับ ฟันเฟดกับฟันตัดน็อตที่หมุนยึดติดฟันไว้กับปัตเตอร์เลียน มีความแตกต่างกันนะครับ ก็คือ ฟันตัด น็อตเกลียวเขาจะหรือตัวน็อตเขาเนี่ยจะใหญ่เข้ากับรูตัวตัดนะครับ ก็คือเขาจัดไว้เป็นคู่ครับน็อตสำหรับฟันตัดกับน็อตสำหรับฟันเฟดจะไม่เหมือนกันครับนั้นเรามาดูกันเลยครับว่ามันไม่เหมือนกันยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คือ ตัวนี้เป็นตัวตัดนะครับ นี่ครับ บางคนก็จะเอาตัวตัด มาใส่ฟันเฟดนะครับ เอาฟันเฟดมาใส่ตัวตัดนะครับ ก็ต้อง ทำความเข้าใจหน่อยนึงครับว่า นี่ครับ ตัวตัดรูน็อตเขา จะเป็นรู น็อตตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่น็อตฟันเฟดนะครับ ถ้าน็อตฟันเฟดมาใส่มันจะหลวมนะครับ เมื่อเราจะใช้ฟันเฟดมาใส่ เราก็ต้องเอาน็อตตัวใหญ่ มาใส่นะครับ ที่ผมส่งไป บางคนก็จะบอกว่าทำไมไม่เอาน็อตฟันเฟดที่หัวเป็นแบนแบบนี้มาให้นะครับ แต่ก็ต้องถามลูกค้าต้องบอกผมนะครับ แต่ผมเองก็ไม่ได้ถามนั่นแหละครับ แต่ลูกค้าก็ต้องบอกผมด้วยครับว่าเอาไปดัดแปลงใส่ตัวฟันตัดนะครับ ใส่ตัวตัดนะครับ นี่ครับ ที่จริงเขาจะมีน็อตฟันเฟดสำหรับฟันเฟดนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปใส่ตัวตัด ตัวนี้มันจะหลวมครับ นี่ครับ มันจะหลวมเป็นปัญหาที่ลูกค้าจะ มักจะถามนะครับ แต่ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรกันครับ ก็คือมักจะถามว่าทำไมมันหลวม ให้น็อตมาผิดหรือเปล่านะครับ ไม่ผิดครับ ให้ไปถูกคู่ครับ แต่ ถ้าจะ ที่ผิดก็คือเอาไปใส่เราไปดัดแปลงใส่ตัวตัดนี่เองครับ มันเลยผิดไซส์กันนะครับ ถ้าลูกค้าจะสั่งซื้อเจ้าไหนก็ตามนะครับ ก็ต้องบอกเขาว่า ผมจะเอามาใส่ตัวตัดนะครับ มาดัดแปลงจากฟันตัดฟันเฟดมาใส่นะครับ เขาจะได้ส่งน็อตไปถูกนะครับ อันนี้เขาก็ส่งมาถูกต้องนะครับน็อตสำหรับฟันเฟดนะครับ กับน็อตสำหรับฟันตัด มันไม่เหมือนกันนะครับ น็อตสำหรับฟันตัดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะตัวใหญ่หน่อยก็จะพอดีกันนะครับ ทีนี้เรามาดู เครื่องสำหรับฟันเฟดนะครับโดยตรงโดยเฉพาะครับ มันก็จะรูเล็กครับ ถ้าเราเอาฟันเฟด มาใส่เครื่องเฟด สำหรับฟันเฟดโดยตรง มันจะพอดีกันเลยครับ ตัวนี้นะครับ จะพอดีกันครับ สังเกตไหมครับ เห็นไหมครับรูมันจะใหญ่กว่ากันนะครับ นี่ครับ สำหรับคนที่ถามเข้ามาว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ครับ ปัญหาของเขา ถ้าเราไปใส่เครื่องเฟดก็ไม่มีปัญหา ถ้าไปใส่เครื่องตัดก็ต้องแจ้งช่างด้วยนะครับ ว่าเราจะดัดแปลงนะครับ แล้วต่อไปผมจะดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงฟันเฟดนะครับ มาใส่ฟันตัด ไม่ใช่ครับ มาใส่ตัวตัด ครับ เอาฟันเฟดมาใส่ตัวตัดนะครับ ใช้ตัวตัดเนี่ยเฟดนะครับ เพราะว่าชอบเครื่องแล้วมันเบาดีนะครับ แล้วผมก็จะใส่น็อตตัวนี้ครับ จะใส่น็อตฟันเฟดไม่ได้นะครับ มันจะหลวมครับ ผมก็จะต้องใส่น็อตตัวนี้นะครับ แต่เป็นฟันเฟดนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง ตัด เป็นเครื่องสำหรับฟันตัดนะครับ มาดูกันครับว่ามันจะเสียงดังไหม มันจะใช้ดีไหมนะครับ มันจะเหมาะมือไหมนะครับ ผมจะมา พิสูจน์ให้ดูนะครับ แล้วไว้คลิปต่อไป มาชมกันนะครับ ไปติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับติดตามชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ